เดี๋ยวมารีวิว Forza สามห้าศูนย์สีเขียวมุกคันนี้มาทำอะไรบ้างอ่ะมาดูรถกัน คันนี้มีปัญหาเรื่องสีผมซ่อมสีให้ต้องใช้คำว่าซ่อมสีนะ แต่ว่าสีที่ออกมาประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่นะ นี่เห็นไหมมาดูอย่างเงี้ยมาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลย มีนะสีนี่มาดูข้างล่างครับ นี่เป็นงานซ่อมสีนะแล้วก็ด้านข้างมาดูอย่างนี้ อ่ะบางทีอาจจะดูไม่ออกว่าซ่อมสีตรงไหนอ่ะมาดูจากด้านหลังนะ คันนี้มาซ่อมสีคันนี้เป็นสีเขียวมุกนะมุกเอฟเฟกต์ด้วยเป็นมุกแบบเหลือบทำยากมากอ่ะบริเวณที่ทำสีก็เป็นบริเวณนี้อ่ะผมบอกงี้แล้วกันบริเวณนี้ทำสี นะดูไม่ออกนะก็คือทำเสร็จแล้วดูไม่ออกประมาณนี้เลย คือจะให้มันเหมือนเดิมอ่ะมันยากมากแต่ว่าเอาให้ใกล้เคียงแล้วกันเนี่ยประมาณนี้นี่จุดแรกที่ทำสีนะจุดที่สองคือตรงนี้ อันนี้คือจุดที่สองที่ทำสีนะ จุดที่สามคือตรงนี้ครับตรงนี้คือทำสี นะจุดที่สามจุดที่สี่คือตรงนี้ นี่ตรงนี้คือทำสี นะแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วมีการอัปเกรดเพิ่มนิดหน่อยก็คือตรงนี้นิ้วเบรกนิ้วเบรกนิ้วเบรกก่อน นิ้วเบรกแต่ง ซี เอ็น ซี พับได้นะปรับระดับได้นะตรงรุ่น Forza ฝาปั๊มเดโทน่าทั้งคู่เลยทั้งซ้ายทั้งขวา นะ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วมีการเพิ่มเติมนี่ชุดข้าง ชุดข้าง มีทำชามหน้าชุดหนึ่งแล้วก็ทำขั้นหลังนะแล้วก็ล้างชุดข้างไปเลยแล้วก็มีการจูนกล่อง remap แล้วก็ทำเดินหอบด้วยอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูเดี๋ยวฟังพูดเลย ฟังเสียงท่อฟังเท่าไหร่ ได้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  คันนี้คันนี้มียกยิงด้วยนะแต่ว่าจะยิงเฉพาะตอนที่เราตั้งไว้ คือคือถ้าถ้าถ้าเราจะไม่ให้ยิงเนี่ยเราก็ ไม่ต้องไม่ต้องรั้งคันเร่งไว้คือปล่อยหมดเลยมันก็จะไม่ยิงแต่ถ้าเรารั้งคันเร่งไว้เนี่ยรถมันจะยิง เนี่ยความหมายที่บอกคืออย่างนี้เอายกต้องไหมถ้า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 เรารั้งคันเร่งไว้เนี่ยมันก็จะบ๊อบบ๊อบบ๊อบเลยแต่ถ้าเราปล่อยทีเดียวมันก็จะไม่ดังส่วนเดินหอบได้ประมาณนี้ เดินหอบรอบที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย นะต้องแรงนิดนึงเพราะถ้ารอบไม่สูงเนี่ยมันจะไม่หอบ เนี่ยมาดูรอบเดินหอบ ประมาณนี้ประมาณ สองพัน สองพัน กว่า โอเครู้เรื่องก็ส่งงาน Forza คันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่จะเอาสีมาทำซ่อมเนี่ยก็ทำได้แต่ต้องประเมินดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า ส่วนคันเนี้ยเป็นรถแต่งสีมุกพิเศษแล้วก็มีการอัปเกรดรถไปด้วยก็ถือว่าคุ้มค่าอ่ะโดยรวมประมาณนี้แล้วกันส่งงานด้วย Forza เอฟ วาย อะไรแต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับคุณโจ